สวัสดีจ้าแรงนี่
อ้าวถ่ายเหรอ
SawEsanBanthung จิ้มจุ่มอันนี้ก็จะเฮาซื้อมาเป็นชุดสำเร็จแล้วนะจ้าเฮาก็สิเอามาต้มใส่หม้อหม้อดิน นี่ล่ะบ้านๆแซ่บๆนัวๆจิ้มจุ่ม
หืมกูถือว่าพริกบัด
ก็มีบักพริกป้อม
มี
บักหมึกมีบักนัดเดี๋ยวเคี้ย
อันนี้เฮาซื้อชุดสำเร็จมานะจ้าเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อหลังเด้อเฮาสิเฮ็ดแบบว่าเป็น สูตรสำเร็จของสาวอีสานบ้านทุ่งต้มน้ำซุปแซ่บๆนัวๆมาเลย
ที่บ่ได้ออมน้องงัวติ
มันคือบอม
เจ็ดก็บ่มี
หืม
ทุกหลายที่บ้านบ่มีแก๊ส
อ่าสิออมเนาะ ออมได้ปักอีเลือด
นี่จ้า กินกับน้ำพริกน้ำจิ้ม
ไปบอกซีบ้าน
ปักอีเลือดปักซีบ้านแล้วก็
แซ่บๆผักหลายๆชนิด
โอ้ถือกลัก
เอามาลงหม้อเฮาแล้วก็โซยกินได้เลย
ยองปักอีเลือดดีเด้
เป็น
อันนี้เสิร์ฟให้กะลาก่อน
ใส่ตะไคร้มัน
อืมตะไคร้
แบบว่าจะมาเฮ็ดแต่ว่าสิไปตั้งหมอยเฮ็ดข้าวเดียวละเขาเลยว่าบ้านฉันบ่มีแก๊สแก๊สฉันเบิดแต่บ่มีเวลาไปซื้อ
บักเอ็ดบักเอ็ก บักเอ็กออมไม่กูกินเนาะ
สิสี่แล้วจ้ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่ละเฮาก็มา
ใส่ไฟเด้อไม่แดงๆน่ะ ลุกขึ้นมา
พ่อน่ะพ่อตากันซุ้มกันกะหาแนวอยู่นั่นกินแซ่บๆนี่คือเรามาสู้กันกิน
ไปขี่ตัวเรา
อาจจะมีอาหารพื้นบ้านแน่ เป็นอาหารกลางๆแน่ไปสละ เพราะว่าเฮาก็อยากกินแนวแปลกๆไป นี่ จิ้มจุ่มแซ่บๆนัวๆของเฮาเลย
ย่างปลาหมึกค่ะพี่อ้อนสิจุ่มปลาหมึก
จุ่มปลาหมึก นี่เสิร์ฟด้วยจาน
อืม
ก็ตามด้วยน้ำจิ้ม
นี่
อ๋อเผื่อพ่อเลย
เอาท่อนมาเอาท่อนมา
มาซ่อนให้ยายจัน
อืม
โอ้กินเบิดว่ามันคนล่มเว้ย
อันนี้พี่น้องยังมาบ่เหมือนเด้อเด้อนี่ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งมื้ออื่นนี่แห้งสิหลายก็นี่ รับรองเลยพอกันแซ่บๆนัวๆแบบนี้ละจ้ะนั่งล้อมวงกินข้าวน้ำกันแบบนี้ นี่คือชีวิตของคนบ้านเฮามื้ออื่นหลายก็นี่เด้อพี่น้องเด้อมาเด้อกินน้ำกัน
โอ้
ซุ้มกันจังซี่เด้อคนอีสานบ้านเฮาเนาะ
แพง
กินจังซี่แล้วก็เอิ้นหมู่เอิ้นพวกมากินน้ำกันจังซี่ละจ้า
อืม ปีหนึ่งเท่านึง
พ้อกันมื้ออื่นรับรองเลย หลายก็นี่ญาติพี่น้องอ่ะแห่งสิมาซุ้มกันคักแนวกินก็สิหลากหลายก็นี่
ไปจี้เขาไปจี้เลยนะจิ
ยามมาพอกันตุ่มกันเนาะปีใหม่หน้ายามเทศกาลจังซี่นะโอ้ญาติพี่น้องมาจากต่างจังหวัด ไปเฮ็ดงานต่างจังหวัดก็มาซุ่มกันมาอยู่นำกันมากินนำกันมาเฮ็ดนำกันแบบนี้ มีความสุขดีหลายจ้าจิ้มจุ่มหม้อดินของเฮาน้ำจิ้มแซ่บๆ
ก็จะไปถ่ายรูปเบิ่งคือโทรทัศน์นี่ก็ดีมือยอมคน